เดี๋ยวชม เขามีคู่หยุดโลกนะฮะอันนี้
อ่า
ชมคู่ที่สวยที่สุดในโลก
โอเค
น้ำตาลสกคำรณบำรุงรักกับดาวพระศุกร์
อด อดใจรอสักนิด
สกะปิกุ้งคู่กะปิจะแพงหรือว่าถูกเดี๋ยวก็รู้กัน
<laughs> อ้าว
สักครู่ครับ
ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะหนึ่งสองสามเอ็มค่ะ เอ็มค่ะ ได้ยินไหมคะ ได้ยินไหมคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
นี่มันใหญ่กว่ารุ่นใหญ่กว่าโอ้ใหญ่ เตี้ยกว่าเท่านั้นเองไม่ต่างกันเลย
ค่ะถามก็ได้ค่ะ
แล้วก็ไม่มีใครพากย์เหรอ อ๋อ ครับท่านผู้ชมครับและนี่คือคู่เอกวันนี้ครับ เป็นมวยหญิงครับเดิมพันหนึ่งเอ่อสองล้านบาทนะครับน้ำตาลสกคำรณบำรุงรักมาจากสมุทรปราการครับ วันนี้เจอดาวพระศุกร์ สกะปิกุ้งคู่จากเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ครับ
น้ำตาลนั้นมีชื่อจริงว่าโสภาพันธ์ลิขิตตระกูลนะครับเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ปัจจุบันอายุ ยี่สิบ ปีนะครับเป็นชาวจังหวัดสมุทรปราการชกมาแล้วทั้งสิ้น แปดสิบสอง ครั้งชนะ หกสิบสี่ แพ้ สิบแปด นะครับ แล้วก็ส่วนดาวพระศุกร์นั้นมีชื่อจริงว่าปราณีแข็งมากเกิดเมื่อวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ปัจจุบันอายุ สามสิบสี่ ปี นะครับ เป็น ชาวตำบลเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับชกมาแล้วทั้งสิ้น ห้าสิบห้า ครั้งชนะ สี่สิบแปด แพ้ เจ็ด นะครับ อาจารย์โอภาสเพชรพงษ์พันธ์เป็นหัวหน้าคณะครับ โอ้โห สถิตินั้นดูว่า ดาวพระศุกร์นั้นน้อยกว่านะครับ ห้าสิบห้า ครั้งส่วนน้ำตาลนั้น แปดสิบสอง ครั้งครับ
ดูกันชัดๆนี่ไม่ใช่นางเอกหนังอ้ำพัชราภาอะไรไม่ใช่นะฮะดูกันชัดๆนักมวยฮะนักมวยหญิง
นักมวยสวยอย่างนี้แต่เดี๋ยวโปรเตอร์
ใช่ <laughs> จะเป็นอย่างไรครับเดี๋ยวดูครับ สักครู่หนึ่งครับ วันนี้ชกกันในน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ทั้งคู่มาเต็มๆไม่ได้ลดแม้แต่หยดเดียวครับ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับทั้งที่อยู่ในเวทีและก็อยู่ที่ทางบ้านนะครับ วันนี้เป็นวันพิเศษอีกวันหนึ่งวันวันเปิดศักราชของมวยหญิงไทยในปีนี้นะครับ บุคคลที่อยู่เบื้องหลังนะครับที่เป็นพลังให้เกิดศึกมวยหญิงยิ่งใหญ่เดิมพันหลายล้านบาทในวันนี้น้องน้ำตาลน้องดาวพระศุกร์นะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณเอมสาธิดาปิ่นสินชัย
ให้เขาแยก สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
สาธิดาปิ่นสินชัย เกิดและเติบโตมากับค่ายมวยแต่ชีวิตผกผันให้ไปเป็นศิลปิน
ค่ะ
มาเห็นบรรยากาศวันนี้ในฐานะโปรโมเตอร์มวยหญิงรู้สึกยังไงบ้าง
เดี๋ยวเชิญนักมวยทั้งสองฝั่งไปถอดมงคลก่อนนะคะ
อ่าเชิญครับ
ก็วันนี้นะคะก็ดีใจมากๆ ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าเราก็เติบโตกับค่ายมวยแหละ แล้วก็ชีวิตมันก็ได้หักเหไปทำวงการบันเทิง ไปร้องเพลง แต่สุดท้ายแล้วเราก็อยากจะกลับมาช่วยคุณพ่อทำมวยหญิง ก็เลยจัดมวยหญิงวันนี้ขึ้นมาค่ะ
ครับผมมีนโยบายเกี่ยวกับมวยหญิงไงครับต่อไปปีหน้า
ถ้าวันนี้จัดแล้วประสบความสำเร็จ แล้วก็แฟนๆตอบรับดี ก็อยากจะจัดไปเรื่อยๆนะคะ
ครับผมนี่คือสาธิดาปิ่นสินใจครับที่ดึงเอาโลกของความบันเทิงกับโลกของกีฬามารวมด้วยกันนะครับฟังเสียงพลังจากแฟนมวยครับขอเสียงปรบมือให้สาธิดา ฟังเสียงกรี๊ดจากวงการดนตรี
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากครับและพบกับคู่เอกของเราในวันนี้ขอบคุณสาธิดาครับเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาละครับนาทีระทึกใจ
โอ้โหผมเชื่อว่าหลายๆคนนั้นรอวินาทีนี้อยู่นะครับ
เราเห็นแต่ว่าชมคู่มวยที่หยุดโลก ว่าตอนนี้เรามาชมคู่มวยที่สวยที่สุดในโลกครับ
อ่า คุณเล็กพอเมืองเพชรนะครับ
สอง
ขึ้นมาถอดมงคลให้กับน้ำตาล
สองล้านบาทไม่รวมค่าตัว
อ่ากรรมการพงศักดิ์แป้นละม่อมครับเป็นการผู้ห้ามบนเวทีประเภทสูงยาวเข่าดีครับ อ่า มาชมว่าดาวพระศุกร์ เจ้าของสถิติแม้ว่าจะน้อยครั้งกว่าน้ำตาลนะครับแต่ช่วงหลัง แปดเก้า ครั้งนี่เขียนคำว่าแพ้ไม่เป็น ภาคใต้นี่หาคู่ชกยากครับ
อืม
น้ำตาลนั้นได้ลอยครับ
ถึงน้ำตาลแต่ก็ไม่ใช่แม่น้ำตาลก้นแก้วก็แล้วกัน
หวานหรือเปล่า
ดาวพระศุกร์ก็ไม่ใช่ไม่ใช่มนฤดียมาภัย
โอ้ย
นี่เป็นผู้หญิงเหมือนกันแต่ว่าเป้าหมายในการ
อ่า
ชกบนเวทีต่างกันนะ
สุ สุรศรีผาธรรมครับผู้กำกับครูบ้านนอกยืนยันมาแล้ว
ว่า
นี่คือนางเอกใหม่ของเขา
อ้าว
เฮ้ย
เรื่อง
น้องน้ำตาล I love you
<laughs>
สุรศรีชมอยู่ครับสุรศรีผาธรรมชมอยู่ที่อุบล
เออ ฝาก
ตอนนี้กำลังถ่ายทำเรื่อง
อ่า
I love you ผู้ใหญ่บ้าน
โอ้โหฝากดาวพระศุกร์ไปเล่นหน่อยได้ไหม
เรื่องต่อไป
<laughs> เล่น
มวยหญิงจะทำมวยหญิง
โอ้ย แน่นอนแน่นอน
แน่นอนแล้ว
อ่า
เอาไปเล่นทั้งคู่ฮะคู่นี้
อ่า
มีบทภาคไหม
เออต้องเทพพิทักษ์อยู่แล้วคนอื่นไม่ได้บอก
<laughs>
โอ้โหเฉียวครับ
โอ้โห
อะไรเฉียวเขาบอกด้วยเหรอ
อย่างที่บอกว่าเป้าหมายต่างกันน้ำเงินนั้นมีครอบครัวแล้วนะ
เออ อ่
มีลูก
อ่า
า
ชกเพื่อ้
โอ ย
ลูก
เพชรฆาต
อ่า
ผิวน้ำผึ้งครับ
ผิวสีน้ำผึ้ง
อ่าเพชรฆาตผิวน้ำผึ้ง
อ่า
สีแทนนะเป็นสีแทน
เขามีแต่ซามูไรพ่อลูกอ่อน
อ่า
<laughs> นี่นักมวยแม่ลูกอ่อน
อ่า
น้ำตาลนั้นปราบมาหมดแล้วนะ
อ่า
อ่า
นักมวยดังๆหญิงที่เราได้ยินชื่อกัน ในยุคสมัยหนึ่ง
โอ้ย
อ่า แม่ตั้งการ์ดใกล้เหลือเกินครับเสียวเหลือเกินครับ
อ๋อ น้ำตา ดาวพระศุกร์บอกใหญ่กว่าเธอก็เจอมาแล้วโอ้ย
อ่า ดูนายครับ
เอา
อ้าวอ้าว
เอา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 
เล่นรัดใต้ปีกแบบนี้ยุ่งแล้วครับ
ยุ่งแล้วครับ
ดาวพระศุกร์ดิ้นไม่ออกแล้วครับตอนนี้
อ้าวดาวพระศุกร์ลัดเข้าไปนี่
อ่า ต้อง
น้ำตาลว่าไง
ต้องคิดแล้วครับน้ำตาล
ใจเย็นๆตาก็ใจเย็น
เธอจะหวานขนาดไหน
สาบานได้วันแรกที่เธอมาเวทีเนี่ยผมนึกว่าดารามาดูมวย
ดาวพระศุกร์ก็เลือดร้อน แต่น้ำแต่น้ำตาลน่ะเลือดเลือดเย็น
อ้าวโอ้โหย อ้าว
โอ้ย
น้ำตาลก็เลือดโอ้โหคิดนาย
อ้าว
ยุ่งแล้วครับถ้ารัดแบบนี้
ดาวพระศุกร์
โอ้โหน้ำตาล
อ้าวอ้าววันนี้เจอของแข็งของจริงเลยครับทั้งคู่เลยครับ
หมดยกที่หนึ่ง
มาถึงคู่ที่ทุกท่านรอคอยครับน้ำตาลสอขอคำลงบุญรักเจอกับดาวพระศุกร์สองปีกกุ้งกู้ สวยสูงยาวอยู่ที่น้ำตาลเก๋าแข็งแกร่งคุณแม่ลูกสองครับอยู่ที่ดาวพระศุกร์ จากเคียนซาสุราษฎร์ธานี หลายคนบอกว่าต่อยที่สุราษฎร์รับรองว่าน้ำตาลไม่เป็นต่อต่อยที่น้ำตาลเป็นต่อก็จริงใจเย็นๆนะครับคู่นี้ไม่มีม้วนเดียวจบแน่นอนมองไปที่ดาวพระศุกร์ครับไม่แน่จริงไม่ขึ้นมาท้าเดิมพันหนึ่งล้านบาทนะครับและย้ำนะครับคู่นี้ ต่อยสามนาทีพักสองนาทีนะครับอย่าชะล่าใจอย่าหลงเวลานะครับสามนาทีครับพักสองนาทีฝันธงที่ดาวพระศุกร์ครับวันนี้จะหอบเงินล้านกับสุราษฎร์ธานีใจเย็นๆไม่ต้องรีบของเขาดีจริงแน่นอนครับดาวพระศุกร์ครับ
เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับเปลี่ยนแล้วนะ
ว่า
ตามกติกาสอง ใช่ไหม เอาละครับชมกันต่อไป
ไปชมครับ
อ่า
ยกที่สอง
เทพเทวไลยว่าไงเทพเทวไลย
เทพให้ใคร
เทพเทพเทวไลย
เจ็บแต่อะไรก็ไม่กล้า
เอ อไม่กล้า
ไม่กล้า ไม่แน่จริง
บอกว่าปลายปลายมีดาวพระศุกร์
เอาละครับไปชม นางเอกคนใหม่ของ คุณสุรศรีพาธรรมครับ มวยหญิง ตอนนี้กำลังสร้างเรื่อง I Love You ผู้ใหญ่บ้านอยู่ที่จังหวัดอุบลครับและนี่คือนางเอกคนใหม่ของสุรศรีพระธรรมมวยหญิง
อ่า อยากให้พี่สุรศรีมาดูในเวทีว่าเป็นยังไง
ดูที่บ้านอ๋อ
ดูที่บ้านไม่ไม่อิน
เขา ทำใจไม่ได้เขาเป็นคนใจอ่อน
โอ้ย
กลัวโดนเตะตุ๊บตับตุ๊บตับแล้วโอ้โหจะเป็นลม
เท เทพเทพิทักษ์กับสมิลาภาค
อ่า
ปิยะเป็นพี่เลี้ยงฝ่ายแดง
โอ้ย
ผมต้องเป็นกรรมการสิ
เอา
อ๋อเหรออ่ะ
อ่ามาดูยกที่สองครับดูในเอาแล้วครับ
โอ้ย เอาละครับไม่ใช่งานง่ายแล้วครับ
เอาแล้วครับ
มีคนวิเคราะห์ว่าเป็นแผนลับลวงพลางของแดงหรือเปล่า
เออ อ่า
ปล่อยให้น้ำเงินทำไปก่อน
ไม่ได้
โอ้โห
ปล่อยให้ทำไปเรื่อยๆ
ให้หมด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้เขาให้เขาตายใจแล้วเรา
แรงอ่ะ
อ่า
จะตายไปเองก็เปล่า
เออเดี๋ยว
ขอบใจ
กว่าถั่วจะสุกงาก็ไม่พอดี
ให้ให้เขาตายใจ
เอาละครับ
เออเดี๋ยวเราตายไปเอง
แต่เราจะตายไป
เออ โอ้ย นี่ครับ อ่า
ไม่แน่จริงไม่มาจากใต้
ใช่ ไม่แน่จริงไม่มีเดิมพันมาจากใต้ครับ ถ้าเกิดว่า เดี๋ยวพี่ปิยะบอกว่าเดี๋ยวก็รู้ว่ากะปิจะถูกหรือแพง <laughs> สองกะปิคู่
แต่มวยมีหลายยกนะ
อ่าห้ายกห้ายก
ใจเย็นๆ
ห้ายกพี่ โอ้โห อ่า
เอาละ วันนี้น้ำตาลกะใช้เข่าด้วย
โอ้โห
เอาละครับเข้าทางแล้ว อ้าว
เอ้ย อ้าว โอ้โห
เออ
อ่า
เออ
โอ้เห็นมวยหญิงอย่างนี้นี่วันนี้นึกถึง อ่าพี่เอ๋ครับอัชชาวดีผ่องสุภาอ่าภรรยาสาวของฐากูลผ่องสุภาวันนี้จะเป็นวันชาปนกิจศพนะครับ เวลา สิบ หกนาฬิกา สี่โมงเย็นที่วัดพระศรีมหาธาตุนะครับ อ่า ฝากฝากคนวงการมวยด้วยครับ
อ่า อ่า
โอ้โห เอาละครับเริ่มขวางเลยครับ
เข่าแล้วกันด้วยนะ น้องดาวพระศุกร์นี่ไม่ใช่ธรรมดา
เออ
หมดยกที่สอง
ท่านผู้ชมครับบนเวทีครับกว่าจะรับเงินล้านต้องเจ็บตัวซะก่อนแต่ข้างล่างครับยังไม่เจ็บตัวรับตังค์ซะแล้วครับ คู่ต่อไปนะครับ อี ที สิทธิ์เจการจะเจอกับสิงห์เงินอคำอินหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ก่อนจะขึ้นไปโดนเตะรับตังค์ก่อนเนาะ เอสเมติกสุดยอดอาหารพืชของดีของสีไทยจ่ายไปทันทีครับรอสู้บรรเทาอาการไอขับเสมหะต้องรอสู้ครับโกแก่มันทุกยกมันทุกเม็ดต้องโกแก่สามคนบนเวทีครับมีความมันรออยู่พบคุณเทพิทักษ์และสมิลาด้านขวามือ
ขอบคุณครับคู่นี้ไม่เพียงแต่คนดังในเวทีนะ
อ่า
คนดังข้างนอกเวทีอย่างอภิชาติอินพงษ์พานจากททท
อ่า
แล้วก็ธีรศักดิ์อินทชัยชาติจากร้อยเอ็ด หลายๆคนครับนั่งดูกันอยู่ลุ้นกันอยู่
ต้องบอกว่ากระแสดีครับพี่เทพิทักษ์นะครับกระแสดีมากๆแล้วก็ทางอัศวินดำท่านพลตำรวจตรีดรเสวต กลิ่นสัญญาบอกถ้ากระแสดีอย่างนี้จัดอีก
อ่าฮะ
อ่า จัดอีกแน่นอนครับยกที่สามครับ
สองยกนี่ถือว่าดาวพระศุกร์มาดีมาก
เดิมพัน อ่าเดิมพันสองล้านโอ้โห
น้ำตาลยังพูดก็พูดเถอะเข่าไม่ได้นี่อันตราย
อ้า ว
อ่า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 
เอาละครับเริ่มแล้วครับ
สองปีนะไม่แพ้ใคร
ใช่
ก็
ใคร
ระวังนะฮะ
โอ
เอ้้ย
ย
ระวังจะสั่งอาหารยามหิว
ใช่ไหม
เระอ่า
น้ำเงินใช่ไหมเออ
อืม
รีบไปหน่อย อาจจะหมดหรือเปล่าไม่หมดแล้วก็น่ากลัว
ตี ตี
น้ำตาล ดาวพระศุกร์ว่าไง
เอาละครับ เริ่มขวางแล้วครับน้ำตาล
<coughs> นะเออ เข้าทางเธอหรือเปล่า ทางเธอก็คือเข่านั่นแหละครับ เออศอกด้วย
อ้าว
ไม่ธรรมดา
โอ้โห
เตรียมกันเข่ามาอย่างดีครับดาวพระศุกร์เอ้
โอ
อ กันเข่ามาอย่างดีกันได้ไหมกันศอกเข่ามีศอกเออเออฉันก็มีเข่า
โอ้
เออ
อ้าวอ้าวโอ้ย
เอ อ โอ้โห ท่านผู้ชมครับนี่คือ สุดยอดมวยหญิง
โอ
สอง้ห้าห้าแปด
อ้าว
เออ
ตี คนละดอกคนละที
คนละทีคนละดอก
คิดถึงเพชรจีจ้าเลย
เออโตสักหน่อยนะ
เออ เออ
นักมวยหญิงนี่มีกระจับป้องกันสองจุดเลยนะไม่ต้องกลัวเออ
โอ้ยเอ้ย
เออ
อ่า
แม่ดูครับ
ได้เหลี่ยมครับได้เหลี่ยมครับ
อ่า โอ้โห มาแต่ละดอก เออ เออ ดาวพระศุกร์กโต้นี่ครับพ่อของ น้ำตาล
โอ้ บรรยากาศสดๆในสนามครับโอ้โหต้องบอกว่าคึกคักจริงๆครับพักสักครู่ครับ
โห
โอ้ย
ตื่นเต้น
เป็นยังไงผู้จัดเป็นไงผู้จัด
ตื่นเต้นมากคือตอนแรกไม่รู้ว่าจะได้รับเสียงเชียร์เยอะขนาดนี้กับมวยคู่เอกวันนี้ค่ะ
นี่ ใครรู้ไหมนี่ดีเซลน้อยตัวเขาเดี๋ยวผมไปฟัง เขาบอกมาแล้วบอกแล้ว
บอกไม่ได้บอกไม่ได้บอกไม่ได้
เขาบอกมาแล้วเขาบอกมาแล้วตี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 ให้นอกตีให้นอก
ตีตีอย่างเดียวทั้งสองฝั่งนะคะคือ
เออ
สนุกมากแล้วก็ผัดกันผัดกันต่อยผัดกันเตะผัดกันเข่า
ถ้าเกิดคู่นี้ตัดสินออกมาแล้วแพ้ชนะแล้วแต่ไม่ต้องกลัวโปรโมเตอร์จะจัดได้อีกใหม่ไหมแก้ตัว
ค่ะ ต้องจัดอยากจัดอีกเพราะว่าวันนี้นะคะตอนแรกไม่รู้ว่าจะได้รับเสียงตอบรับจากแฟนๆดีขนาดนี้ทั้งแฟนมวยแล้วแฟนคลับหนูก็มาด้วยทุกคนก็ส้นุกมากแล้วก็มั่นใจว่าถ้าเป็นแบบนี้อยากจะจัดไปเรื่อยๆเพราะยังไงเราอยากสนับสนุนมวยหญิงอยู่แล้วค่ะ
ใช่ โอ ก็ยืนยันว่าคู่นี้มีภาคสองแน่นอนแพ้ชนะแล้วแต่
มีภาคสองค่ะเจอกันได้เลยกับที่ศึกอัศวินดำสปริงนิวส์ค่ะ
ไม่ต้องห่วงครับ เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อบนเวทีมีความมันรออยู่ครับ
ไปดูต่อเลยค่ะ
ตามเลยครับ
โอ้โห
ฝากถึงอาจารย์สุรศรี
อ้าว
คนเขียนเพลงของอาจารย์
ครับ
ปิยะ
ปิยะ
คนร้องสาธิดา
เอา
เทพิทักษ์ตีเทพิทักษ์ตีกลอง
แต่ที่ที่สำคัญ จัดอีกแน่ จัดอีกแน่
ฮะ บอกอาจารย์สุรศรีไปละ
อ่า
ปิยะเขียนเพลง
ว่า
แล้วก็สาธิดาร้อง
อ๋อ
ประกอบหนังอ่ะอ่า
อ่า
มวยหญิงใช่ไหม
ประกอบประกอบหนังของอาจารย์สุรศรี
ยก
โอ้มาแล้ว
อ่า
ที่สี่สำคัญครับ
เอาละครับ
บรรยากาศในเวทีก้ำกึ่งครับก้ำกึ่ง
สำคัญยกที่สี่
เอาละครับ ล้างสต็อกครับยกนี้ ล้างเอาแล้วครับรัด
โอ้ อ้าวโอ
นี่ยังไงค้รับ
ย
หนามยอกกับหนามบ่งอ่ะ
โอ้
อ้อยก
เจอมวยเขาเอา
ย
เอาแล้วครับ
เอาเข่าสู้อ่ะเอาเข่า
อ้าว
โอ
สู้
อ้าว
้
มาดิมาดิ
โอ้มาสิ
มาดิฉันรัดเอวเธอตี
มามาสิ
โอ
ได้ไหม
มาส้
อ้า
ิ
ตีได้ไหม
วอ้าว
มาสิ
รัด
ต้องแก้
มาสิ
เอวไว้
โอ
ต้องแก้ลูกรัด
ตีได้ไหมโอ้
้ย
เอว
โห
มาสิ
ดูครับ
เออ
มาสิ
เออเอา
เอาโอ้ดันหน้าทำไว้
เออ
ทำไว้คำแล้วเคาะ
เออ
โอ้โห
แทง
เออ
เกาะเกี่ยวเหนียวเฮ้ยโอ้โห
โอ้โหแผนไปไง
เอา
โอ้โห
หนามยอกกับหนามบ่ง
อ้าวอ้าวถอยแล้วแทงครับ
เอา เอาเอา โอ
โอ้โหออกมีหมัดเติมอีกดาวพระศุกร์
้ ย อ่า
โอ้โห
เอา
น้ำตาลจ๋า
กันไว้ด้วยกันไว้อีก
เอา
น้ำตาลจ๋า
โอ้โหสมองล้วนๆครับดาวพระศุกร์
โอ้ย
อย่าให้เหลือก้นแก้วนะน้ำตาลนะ
อ้าวโอ้ดาวพระศุกร์มาสองสามนะครับ
แรง โอ้โห
เออน้ำตาลไปหนึ่งโอ้ย
อ่า
แทงทำแล้วเคาะถอยแล้วแทง
แล้วปลายไปไง
อ้าว
น้ำตาล
ปลายไปไง
ดาวพระศุกร์
เออ นี่มวยหญิงเหรอ
มวยหญิงครับคุณ
โอ้โห
อ้าว
มวยหญิงครับ
เออ
โอ้ย
ผู้ชายก็ผู้ชายเถอะ
อ้าวอ้าว
เอามาเหอะ เอ้
อ้
อ้าว
ย
าว
โอ้คำยันครับเล่น มาแล้วครับทำงานก่อสร้างแล้วครับ
เข้ามุมแล้วเข้ามุมเอ้ย
น้ำตาล ดันก่อนดันแล้วแทงโอ้โหโดนศอก้
โอ ย
ดาวไปสุกอีก
ข้างบนมีหมัด
เอาแล้วครับ อย่างไรก็มีภาคสองสาธิดาว่าอย่างนั้นครับ
โอ
โอ้โห
อ้า
้
ว
ย
โดนหมัด
เอ้ย
อ้าวโดนทั้งหมัดอ้าว
เออ
อ้าว
ชุดใหญ่แล้วครับ
อย่ามัว ไม่เปิดโอกาสให้คิดเลย
อ้าวอ้าว
โอ้ชุดใหญ่เลยครับ
ไม่เปิดโอกาสให้คิด
โอ้ไม่คิดคิดยังไง
โอ้
ยำใหญ่ไม่ใส่เส้นเนื้อล้วน
น้ำเงินสามสิบสี่นะไม่ใช่เอวนะ
อ้าว
อายุอายุ
อายุครับ
อายุอายุ
โอ้โห
โอ
เอาแล้วครับยุ่งแล้วครับโอ
หม้ดยกที่สี่
้
สงสารมันว่ะ มันสู้เต็มที่นะ โอ้
โอ้
เอาละครับตอนนี้
โห
อ่านี่ครับคุณด้วงศักดิ์ชัยโชติครับอ่าฝั่งนี้ก็มีเล็กพอเมืองเพชร ทรงมวยเหลี่ยมมวยเน้นอยู่ที่ฝ่ายแดงลูก
ดีเซนน้อยครับดีเซนน้อย
อ่า
มาด้วย
ดีเซนน้อยบอกตีถอยต้องถอยแล้วแทงอย่าเดินแทง
อ่า อืม
คำคำแล้วแทงเหมือนเขาตีสกัดไงเขาถอยแล้วแทงสกัดเลย
อ๋อ <laughs> ต่อยแล้วแทงแล้วโดน
นั่นเลย ต้องถอยแต่
ไม่ไม่เดินเดินเดินแทงก็โดนเหมือนกัน
ใช่
กับขาวพอง อ้าว
นี่ครับความช้าความช้าย่อมทำให้เห็นชัดอ้าว
พอแทง อ่าพอแทงซ้ายนี่ขาวพองฮุกซ้ายเลย โอ้
เอาละครับ
อือหือ
ตัดผ้าต้องใช้กรรไกร ตัดใจต้องใช้เวลาตัดเชือกยกที่ห้าต้องใช้กำลังครับ
อ่า
หนทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์มวยยกที่ห้าครับยกนี้ครับ เอาละครับจะรู้ ว่าบทสรุปบนพื้นผ้าใบชัยชนะจะไปอยู่สมุทรปราการหรือสุราษฎร์ เคียนซา
ฮะ
แพ้ชนะมีภาคสองได้แพ้ชนะเขาคือนางเอกของสุรศรีผาธรรมมวยไทยมวยหญิงแน่นอนครับ ทั้งคู่นะแสดงทั้งคู่ ตอนนี้ยังอยู่อุบลอยู่ถ่ายเรื่อง ผู้ใหญ่บ้าน ไอรับยูผู้ใหญ่บ้านที่อุบลราชธานีผลงานสุรศรีผาธรรมและมวยหญิงเรื่องต่อไปนางเอกอยู่บนเวทีนี้เองครับ
ฮะ ยกยกสุดท้าย
ยกสุดท้ายมาดูครับขำแล้วเคาะแล้วครับตอนนี้ โอ้ดาวพระศุกร์ หมัดอย่างเดียว แทงโอ้ยข่าว แทงแช่แล้วโชว์
เธอต่อสู้ เต็มที่ของเธอนะ
ต้องทำนี่คือกีฬานะครับ
อ่าฮะ
กีฬาจะเป็นหญิงชายถือว่าเป็นกีฬาแพ้ชนะไม่มีปัญหา
อ่า
ความพ่ายแพ้คือทางผ่านแห่งชัยชนะ แต่ยังจะจะเข้าฉากยังไม่ได้ตอนนี้พรุ่งนี้ไม่ได้นะ
รูปร่างน้ำตาลเนี่ย
ใบหน้ายังไม่ได้
นะ ไปได้เปรียบทุกที่นะ
อ่า
จะเล่นกีฬาอะไร
ดูครับ ชำเลืองดูพี่เลี้ยงนิดหน่อยน้ำตาลหลงทางเสียเวลาหลงสายตาเสียการทรงตัวได้นะอย่า
เสียเวลา <laughs>
อย่าชำเลืองมองพี่เลี้ยง
โอ้โห
อัตตาหิอัตโนนาโถบนเวทีตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
เจ็บ เจ็บไหมเมื่อกี้
ไม่เจ็บอ่ะ ไม่เจ็บโอ้โหอันนี้เจ็บ
อ่าอ่าเจ็บครับ
นี่ครับปากกับใจไม่ตรงกันแต่หมัดกับคางเป๊ะเลยครับ
วัดมาหรือเปล่าเอ้ยระวังครับ
อ้าวไม่แน่ครับ วินาทีสุดท้ายมีสิทธิ์ร่วงได้
เอา เดี๋ยวจะเชิญท่านพลตำรวจตรีดรเสวก ปิ่นชัยเป็นผู้มอบรางวัลพิเศษ ให้
ยังไม่ยังไม่หยุดหยุดได้ไงเงินเป็นล้านอ่ะ เงินเป็นล้านหยุดได้ยังไง อ้าวเล่นลูกก่อสร้างอีกแล้วครับยันเดี๋ยว
ปกติมีนักกอล์ฟอาชีพนะ
ถ้า
เล่นกัน รอบละหลายตังค์ฮะ แต่นี่นักมวยห้ายกครับ
อ่าเป็นล้าน
เป็นล้าน เป็นล้าน
หยุดได้ยังไงเงินเป็นล้านโอ้ขอคารวะผู้พี่
หมดยกสุดท้าย ผู้พี่ครับ
เขาเคยชมดาวพระศุกร์ชกตั้งแต่เขายังเด็กน้ำตาล ยังเด็กๆแล้วเขาชอบดาวพระศุกร์มาก
อ่า
ภาพนี้สุรศรีอย่าลืมนะฮะ
อ่า
ภาพฉากจบเนี่ยนะ เขาก้มลงกราบเลยนะ
อ๋อ แน่นอนแน่นอน
นี่คือเลสเปก ฝ่ายแดงครับ ครับ ก็ท่ามกลางเสียงปรบมือครับ เขาเผลอไปออกรายการทีวีสัมภาษณ์
อ่า
ทางสปริงนิวอีกต่อ
ใช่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 อยู่แล้ว
อ่า แล้วไปดูเธอแต่งตัวแต่งหน้านะอ่า
อ่า
คนนึกว่าเอาดารา
ใช่
ละครมา
ไม่นางเอกก็นางงามอ่ะ
ใช่ไหมเออ
สนางนะฮะ นี่ครับเป็นล้าน